สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำรถเป็นรถ Revo Z Edition นะครับ ตัว cab นะครับราคาอยู่ที่ 622,000 บาทครับ คันนี้ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ มีดูครับความสวยหรูนะครับ ไฟหน้าไฟ reflector ครับ เครื่อง 2,400 ซีซี 150 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วครับ แถวเรียงนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เบ้ามือจับกระชับมือนะครับ ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับผม ครับ อันนี้คันนี้แถมไอ้กันสาดมาให้เบ้ามือจับมาให้ปิดฝาถังมาให้นะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันครับผมนี่ความสวยหรูของตัวนี้รถคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องเล่นนะครับภายในนะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วถุงลมนิรภัย 3 ใบ ระบบเบรก ABS นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเครื่องเสียงเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ครับครับถ้ายังไงสนใจสอบถามเซลล์ต่าง 093-076-3437 ครับ ยินดีบริการครับผม สวัสดีครับ